ก็คือตอนแรกอะที่นี่มาพี่วันแรกๆอะนี้มานี้ก็ จะมาเรียนต้มน้ำลำไย ก็เห็นว่าเออมันกำลังแบบว่าฮิตกันเขานิยมกินกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าไปไปมามาเปล่าไม่ได้ดูหรอกสูตรน้ำลำยงลำไยอะ นั่งมองพี่ญานั่งมองว่าเอ้ย แกแบบทำอะไรบ้างวันๆแกทำยังไงแกทำอะไรชีวิตเขาถึงสำเร็จ แล้วเราก็บวกกับนั่งไปเราก็แอบสัมภาษณ์คนที่เขามาซื้อพี่คะเอาน้ำพริกไปขายดีไหมขายได้เท่าไหร่คะบางคนแรกๆเขาจะบอกว่าเขาเอาไปวันละประมาณ ห้าสิบกระปุกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะขายหมดหรือเปล่าแต่เขาบอกว่าน้องพี่เอาไปวันเดียวอ่ะก็ขายหมดเลยเขาบอกว่าเนี่ยรอบสองอ่ะพี่มาเอาร้อยกว่ากระปุกรอบสามพี่เจ็ดร้อยกว่ากระปุกเลย เราก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยแบบพี่มันขายดีขนาดนั้นเลยเหรอแต่พอเราสัมภาษณ์ทุกๆคนนะคะเหมือนแบบได้ถามคนนู้นคนนี้ค่ะด้วยความที่เราเป็นคนอัธยาศัยดีเนาะคุยเก่งสรุปว่าเขาก็แบบ ขายดีทุกคนพี่กลายเป็นว่าเราก็เลยมานั่งเรื่อยๆดูเป็นวันที่สองวันที่สามดูพี่ญานะแล้วก็ดูคนก็เลยเริ่มมองว่าเฮ้ยแล้วถ้างั้น ไม่ได้ต้องเรียนและน้ำลำไยแล้วเรากำลังมองว่างั้นเราทำยังไงที่เราจะเป็นผู้ให้ได้บ้างให้เหมือนพี่ญาแต่ก็เอาว่าให้เรามีรายได้ด้วยก็เลยมองว่าถ้าอย่างนั้นน่ะนี้เปิดเพจดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวเอ่อเราก็มานั่งไลฟ์สดด้วยเรื่อยๆ จะได้เหมือนเวลาพี่ญาเขาเหนื่อยเผื่อแบบเออซื้อน้ำให้เขากินบ้างเวลาเขาเหนื่อยแล้วก็ส่วนในส่วนของเราอะเวลาคนที่อยู่ต่างจังหวัดหรือเขามาไกลๆเขาเสียค่าน้ำมันเยอะใช่ไหมคะเราก็คิดว่าเราจะบวกกำไรเขานิดหน่อย แล้วเราก็ส่งให้เขาเขาอยากได้อะไรเพราะนี่เห็นแล้วพี่ทุกสี่สิบนาทีอะน้ำพริกจะออกมารอบนึงคนจะชิงกันแบบเยอะมากอะซึ่งเราก็แบบเออนึกว่าบางคนแทนที่เขามาปุ๊บแล้วเขา ได้เอาไปขายเลย แต่เปล่าค่ะบางคนนั่งรอแต่เช้าอ่ะจนถึงเย็นเนี่ยขนาดนะตอนเนี้ยพี่เห็นไหมคือคนมันเยอะมากจริงๆเยอะตลอด นี่ก็เลยแบบรู้สึกว่า เออถ้าอย่างเงี้ยมันจะดีเนาะบางคนเขาไม่มีรถมา แต่ถ้าสมมุติว่าเราอะส่งไปให้เขาขายได้ เรานั่งเฝ้าแทนทั้งวันเพราะยังไงจริงๆแล้วเราก็แบบอยากอยู่ตรงเนี้ยทั้งวันอยู่แล้ว ก็ส่งไปให้เขาขายเขาได้มีรายได้คิดแค่นี้ค่ะพี่
คือสองคนเนี้ยเนี่ยมาทุกวัน มาวันละหลายชั่วโมง และมาไหมแล้วไม่มาเมียงมองพี่ญาว่าพี่ญาอยู่ตรงไหน แล้วก็ไปซื้อปลาเส้นพี่ญา ซื้อปลาเส้นพี่ญาไปไหน เอาไหมพี่ญากิน วันแรกซื้อน้ำน้ำลำไยให้พี่ญา ซื้อลำไยพี่ญาแก้วละยี่สิบบาท แล้วเดินตามหาพี่ญา น้ำลำไยละลายหมดก็ไม่ได้กิน พอรุ่งอีกวันมาอีก มาซื้อปลาเส้นพี่ญา แล้วก็เดินตามหาพี่ญา เอาปลาเส้นพี่ญา เอามาให้พี่ญากิน เขาทำแค่นี้เอง เขาอยากให้พี่ญาได้กิน เขาบอกว่าเขาเป็นห่วงพี่ญา เขาบอกว่าพี่ญาเหนื่อย อยากให้พี่ญาได้กินบ้าง เดินมาสองสามวันสี่วันห้าวันก็มาเฝ้าอยู่ในโรงงานเราเนี่ย ทั้งวัน
ไปรักพี่ญาตรงไหนอะ
เห็นเขาให้ ให้คนน่ะค่ะ ให้ความรู้ ให้อะไรหลาย ๆ อย่าง แต่ว่าเห็นอย่างเงี้ย นี่ว่าเขาเหนื่อยนะ
แต่ว่าเขาอะเป็นห่วงพี่ญาไงเขาก็คอยมองอยู่ว่าพี่ญาเดินไปทางไหน เขาก็จะซื้อลูกชิ้นแล้วก็เดินเดินเดินตามหาพี่ญาว่า เดี๋ยวเขาจะเอาลูกชิ้นให้พี่ญากิน ลูกชิ้นก็ของเราแหละ เขาจ่ายตังค์ด้วยนะ เขาไม่ได้เอาฟรีเขาก็เดินตาม
เขาหิว ทีนี้ก็เลยแบบเดินตามแก เออ
ทั้งสองคนเลยนะ เขาทำอย่างเงี้ยมาหลายวันแล้ว แต่ว่าบางวันก็หิ้วน้ำลำไยจนน้ำลำไยละลายหมดก็ไม่ได้กิน
พี่กลัวน้ำลำไยจืดเหรอ
เป็นห่วงเขา เห็นเขาเหนื่อย เออก็เลยอยากจะแบบเอาไปให้เขา
อืม อืม
ไม่ได้ ไม่ได้คิดอะไรเลย
ใช่ เขาไม่ได้คิดอะไร เขารักพี่ญาไง
ไปรักพี่ญาขนาดนั้นได้ยังไง
จริง ๆ แล้วค่ะ เดิมทีอะ ตัวเองอะตั้งใจจะมาหาอาชีพนะ
อืม
คือติดตามพี่เอิร์ธ สดชื่น แล้วก็มาเจอพี่ญา แล้วทีเนี้ยเห็นความน่ารักในตัวแกอะค่ะ ที่เหมือนพี่เอิร์ธเลยว่า เฮ้ย เราก็แบบ เออ ไหน ๆ เราอยู่ตรงเนี้ย อยากมาหาแก ทีนี้ก็เลยแบบ แล้วก็บวกกับคิดว่า เผื่อจะมาได้อาชีพ เพราะเขาสอนอาชีพด้วย
อืม
เดิมทีจะมาเรียนวิธีต้มน้ำลำไย
อ่า ไม่
พอนั่งดูไปดูมาเริ่มมอง มองอะไรจากตัวผู้หญิงคนเนี้ยค่ะว่า เหมือนเขาให้คนเยอะเนาะ แล้วเขาก็เหนื่อยมาก แล้วที่ชอบในตัวเขาอีกอย่าง คือเขาสมถะเขาเหมือนเดิม คือจริง ๆ เห็นอย่างเงี้ยค่ะ พี่ญาเขาน่าจะใส่อะไรก็ได้ แต่ว่าในความน่ารักของเขาอะค่ะ เขายังแต่งตัวเหมือนเดิมเลย ซึ่งอันเนี้ย อันนี้ชอบมาก แล้วก็บวกกับตัวเขาอะค่ะ แม้จะเหนื่อยแค่ไหนอะ ยังยิ้มแย้มตลอด
แต่แต่มีเพชรนิดหน่อยคือคนซื้อให้
เออ <chuckles>
แล้วคนซื้อให้อ่ะถ้าพี่ญาไม่ใส่เขาก็จะเคืองใช่ไหม
เหนื่อยตลอด อืม
ถามว่าพี่ญาก็ไม่ได้อยากใส่หรอกนะ ผู้หวังดีเขาไม่ประสงค์ออกนามอันนี้นะ เขารักพี่ญาไง เขาบอกอยากอยากให้พี่ญาไลฟ์สด เวลาไลฟ์สดจะได้มีอะไรวิบวับวิบวับ อะไรอย่างเงี้ย พี่ญาก็จะถอดออกไม่ได้ไง เพราะคนที่ซื้อให้เราก็เหมือนคนแบบเนี้ย เหมือนเขารักเราไง
การที่คนหนึ่งคนเนี่ยจะมาปลื้มแล้วแบบคลั่งไคล้คนคนนี้ขนาดเนี้ยผมว่ามันต้องมีอะไรมากกว่านั้นอีกนะจริง
เขาฉายแววความเป็นผู้ให้ อืม
เขามองออก
ใช่
บางทีพี่ญาก็เห็นแหละเขาแอบมองอยู่แต่ว่าเราก็ทำเป็นไม่สนใจไง พี่ญาอยากจะดูว่าสองคนนี้เนี่ยจะเดินตามพี่ญาได้นานแค่ไหน แล้วเราก็รู้สึกว่าเออว่าเราก็มีคนที่หวังดีอยู่เยอะ เราก็จะทำต่อไป แต่สองคนเนี้ยเขามาด้วยใจ มาด้วยความรักจริงๆ อันเนี้ยมันมีเยอะ แต่เขาไม่แสดงออกกันมาไง อันนี้พี่ญารู้สึกรู้สึกอยากทำต่อ อยากทำต่อเพราะว่ามีคนแบบนี้อยู่นะ คือ
เป็นกำลังใจพี่ญา
ใช่เขามาเป็นกำลังใจให้พี่ญาทุกเย็นเลยนะเนี่ยสองคนเนี้ย ถึงแม้ว่าบางทีเดินเห็นไกลๆเขาก็จะยิ้มให้ แล้วก็โบกมือว่าอยู่ตรงนี้นะ เหมือนเป็นกำลังใจให้เราอ่ะ มันก็เลยมีแรงผลักดันให้เรา เหมือนบางทีเจอดราม่าแรงๆพี่ญาก็ท้อ แต่ว่าพอเจอคนแบบนี้เข้ามาพี่ญาเลยว่าไม่ท้อดีกว่าทำต่อดีกว่า
แต่คนรักพี่ญาเยอะนะ วันก่อนที่นี้มาก่อนกลับก็ยังเจอเขาเอาข้าว
ใช่
ก็จะเป็นลักษณะเดียวกับนี้เนี่ยค่ะ
ใช่เยอะ
เอาข้าวมาให้พี่ญากิน เห็นพี่ญาแบบเหนื่อยไม่ได้ต้องการอะไรหรอกอยากให้
เรา
นี้ก็มาอยู่จุดเนี้ยก็ไม่คิดว่าแบบเออเราจะมานั่งมองผู้หญิงคนหนึ่งอะเป็นผู้ให้แล้วรู้สึกแบบว่าซาบซึ้งใจ อยากจะทำอะไรให้เขาบ้างแค่นี้เองพี่ญายังเป็นต้นแบบตัวอย่างที่ดีให้คนอีกเยอะ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้นี้อยากให้พี่ญาดูแลตัวเองด้วย นี้รักพี่ญาก็ไม่สามารถดูแลพี่ญาได้ตลอด คนรักพี่ญาก็เยอะก็จริง แต่ก็ไม่ดูแลพี่ญาได้ตลอด วันนี้อยากให้พี่ญาดูแลตัวเองเยอะๆด้วยนะคะ จะได้มีแรงดูดูแลคนอื่นพี่
ดีใจไหมที่ได้กอดพี่ยา
ดีใจมากค่ะ จริงๆอ่ะแค่มองเขาอยู่ไกลๆเราก็มีความสุขแล้วแหละ ก็คือแบบว่าแค่แบบแค่คิดว่าเราจะเป็นส่วนเล็กๆน้อยๆอะไรที่บรรเทาความเหนื่อยเขาได้บ้าง ก็เลยรู้สึกแบบมันประทับใจจริงๆอะพี่อาก็เลยรู้สึกว่าแบบเออเอางี้แหละเราอยากช่วยคนอื่นเหมือนเหมือนเขาบ้าง <chuckles> เป็นกำลังใจนะพี่ญา
พี่ญาแหละ รู้รู้สึกว่า ไอ้ที่ทำมานะมันไม่เปล่าประโยชน์ เนี่ยเนี่ยเหมือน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 สองคนเนี้ย เหมือนกับว่ามาดันให้พี่ญาได้มีพลังมาเติมเต็ม เหมือนตอนแรกมันจะขาดไปลดลงมาเรื่อยๆความรู้สึกของพี่ญาว่าลดลงมาเรื่อยๆที่จะเป็นผู้สอนผู้ให้ แต่พอมาเจอสองคนนี้รู้สึกว่าเฮ้ยคนที่หวังดีกับเราคนที่รู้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 คนที่เข้าใจเรามันก็มีนะเราก็เลยทำต่อทำต่อไม่ท้อถึงแม้ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนก็จะทำต่อไปเพราะว่าเรามีกำลังใจเหมือนคนสองคนนี้อยู่เยอะนะขอบคุณมากแล้ว
เป็นกำลังใจค่ะพี่ญา
แล้วก็เป็น
รักนะรักนะ
แล้วก็ก็คือ ก็ที่เราพี่ญารู้สึกว่าคนที่ดีนะมันเยอะเยอะกว่าคนที่ไม่ดี ก็เลยก็เลยคิดว่าน่าจะต้องทำต่อเลยนะขอบคุณมาก
ทำต่อเลยค่ะขอบคุณค่ะพี่ญาไว้มาเป็น FC และกำลังใจทุก้วันแบบนี้ค่ะ
ได จ้ะ
ผมว่าจริงๆแล้วมันเป็นปฏิกิริยาอัตโนมัติครับ ที่คนไทยเรามีก็คือว่าน้ำใจ ยิ่งพี่เขามีน้ำใจกับคนอื่นเขาเป็นผู้ให้ต่อคนอื่นเนี่ย ผมเชื่อว่า หลายคนเลยครับที่อยู่ตรงนี้อยากจะทำให้พี่ญาแบบผม แต่อาจจะไม่กล้าหรืออาจจะไม่มีจังหวะหรืออาจจะคิดต่างๆนานาแต่ผมคือเห็นแล้วก็ทำเลยครับไม่คิดอะไรมากเพราะสิ่งที่เราทำมันมันมัน มันเป็นสิ่งที่ดีฮะครับเราเห็นเขาเหนื่อยอ่ะเหนื่อยเพื่อคนอื่น เราก็อยากทำให้เขาแค่นี้เองไม่มีอะไรมากมายเลย ครับ